หนึ่งเลยนะคะสำหรับผู้หญิงที่เริ่มเป็นวัยทอง หรือยังไม่เป็นวัยทองก็เตรียมตัวได้เลยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ วิตามิน 2 ตัวที่ขาดไม่ได้ 1 นั่นก็คือแคลเซียม ตัวที่ 2 นั่นก็คือวิตามินดีค่ะ นั่นมันเป็นเพราะว่าปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งเลยสำหรับคนที่เป็นวัยทองนั่นก็คือมีภาวะกระดูกพรุนกระดูกบาง แตกเปราะหักง่าย เพราะว่าร่างกายขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน คือฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยสำคัญมากในการช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูก พอเราขาดฮอร์โมนตัวนี้กระดูกเราก็จะขาดแคลเซียมไปด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องกินเสริมเข้าไปค่ะ ใน 1 วันนะคะสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยควรได้รับแคลเซียม 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน แคลเซียมถ้าจะเป็นในอาหารธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นพวกผักใบเขียวค่ะ เช่นตำลึง คะน้า ผักอะไรก็ได้นะคะ ที่ใบเขียวๆเข้มๆก็จะมีแคลเซียมสูง ถัดมานะคะก็จะเป็นพวกปลาเล็กปลาน้อย เต้าหู้ นม เนย แต่การที่จะทานนมหรือว่าเนยเนี่ย อันนี้พอเราอายุมากขึ้นน่ะ ข้อหนึ่งเลยนั่นก็คือทำให้ระบบเผาผลาญเรามันลดลง เพราะฉะนั้นถ้าจะทานนมเนยให้ได้แคลเซียมเพียงพอ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะมันจะมีไขมันตามมาด้วย ก็ทานให้เวียนกันไปค่ะ อย่าทานซ้ำๆ อย่าทานแต่นมหรือว่าเนย ทานผักใบเขียวเข้มๆด้วย อันนี้ได้ทั้งวิตามินเกลือแร่ ได้ทั้งแคลเซียม แล้วก็ได้ไฟเบอร์ แล้วก็ไม่ทำให้อ้วนด้วยนะคะ หรือสำหรับใครนะคะที่กินอาหารได้น้อยนะคะ อาจจะได้แคลเซียมไม่พอ ก็อาจจะเสริมด้วยแคลเซียมที่เป็นวิตามินเป็นเม็ดก็ได้ 1 วันนะคะ ควรได้แคลเซียม 1,000 มิลลิกรัม ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่จะต้องกินคู่กันกับแคลเซียมนะคะ นั่นก็คือวิตามินดีค่ะ วิตามินดีเนี่ย จะช่วยในการที่ร่างกายสามารถดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกได้ ถ้าคุณได้แต่แคลเซียมนะคะ แต่ขาดวิตามินดี กระดูกก็ไม่สามารถดูดซึมนำแคลเซียมไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีวิตามินดีด้วย ถ้าจะกินวิตามินดีเสริมนะคะ ก็เป็นวิตามิน D2 หรือวิตามิน D3 ก็ได้นะคะ 2 ตัวนี้นะคะสรรพคุณเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันจะแตกต่างกันที่ปริมาณของวิตามินนะคะ แล้วก็ราคานะคะ แล้วก็แต่ถ้าจะไม่กินนะคะ ก็เลือกเป็นวิตามินดีจากธรรมชาติก็ได้ นั่นก็คือการเดินตากแดดนะคะ ในแสงแดดมันจะเมื่อแสงแดดมาโดนผิวหนังของเราเนี่ย ผิวหนังของเราจะสามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้จากการโดนแสงแดด แต่ก็ต้องเลือกเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยแดดค่อนข้างแรงนะคะ ให้ตากแดดในช่วงที่แสงอ่อนๆนะคะ ก็จะเป็นแดดตอนเช้าหรือว่าแดดตอนเย็นนะคะ ตอนที่แดดร้อนจัดๆเนี่ยอย่าออกไปเดินนะคะ เดี๋ยวจะเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังนะคะ อันนี้นะคะ ตัวที่1นะคะ ที่ควรจะเสริมนั่นก็คือแคลเซียมกับวิตามินดีค่ะ 2 ค่ะ เสริมฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ขาดด้วยไฟโตเอสโตรเจน ไฟโตเอสโตรเจนนะคะ มันจะมีสรรพคุณแล้วก็ออกฤทธิ์เสมือนกับเป็นเอสโตรเจน แต่มันเป็นเอสโตรเจนที่ได้จากธรรมชาติค่ะ ก็จะช่วยเสริมฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ร่างกายขาด แล้วก็จะช่วยบรรเทาอาการต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นจากการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน อาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจนสูงๆนะคะ ก็ได้แก่พวกธัญพืชต่างๆ ข้าวไม่ขัดสี ข้าวสาลี โฮลเกรน ข้าวกล้อง ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วเขียว ฟักทอง กะหล่ำปี บรอกโคลี แครอท มะละกอ มันฝรั่ง น้ำมะพร้าว ลูกพรุน เมล็ดแฟลก งา ถั่วชนิดต่างๆ เต้าหู้ หรือน้ำเต้าหู้ องุ่น แล้วก็ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ข้อ 3 นะคะ กินโปรตีนให้เพียงพอค่ะ เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ เมื่อร่างกายเริ่มขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน จะสังเกตว่ามวลกล้ามเนื้อของเราเริ่มลดลง ผิวหนังจะเริ่มเหี่ยวแห้ง หลายๆคนนะคะ ตัวเล็กลง เพราะว่ามวลกล้ามเนื้อมันน้อยลง การทรงตัวไม่ดีเหมือนเดิมค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุพลัดตกหกล้มได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่ออายุมากขึ้น สังเกตว่ามวลกล้ามเนื้อเริ่มน้อยลง ก็ต้องเน้นอาหารที่มีโปรตีนนะคะ กินโปรตีนให้เพียงพอ วิธีคำนวณโปรตีนก็คือน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ควรได้รับโปรตีน 1 กรัม ถ้าสมมติว่าคุณหนัก 50 กิโลกรัม ใน 1 วันคุณก็ควรได้รับโปรตีนนะคะ 50 กรัม ก็แบ่งออกเป็น 3 มื้อค่ะ ไม่ใช่มื้อละ 50 กรัมนะคะ 3 มื้อรวมกันควรได้รับ 50 กรัม ก็เน้นไปที่โปรตีนที่มีไขมันน้อยๆนะคะ นั่นก็เช่นอกไก่ เป็นเนื้อสัตว์ก็ได้ค่ะ เนื้อหมูเนื้อวัวก็ได้ แต่เลือกที่ไม่ติดมัน หรือจะเป็นเนื้อปลาก็จะดีมากๆนะคะ เพราะว่าย่อยง่ายแล้วก็ไม่มีไขมัน หรือจะเป็นไข่นะคะ ไข่ไก่ 1 ฟองเนี่ยให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณ 7 กรัม หรือถ้ากินเนื้อสัตว์กินไข่แล้วยังไม่พอนะคะ อาจจะกินอาหารได้น้อย ก็อาจจะเลือกเป็นโปรตีนสกัด โปรตีนเสริมก็ได้ค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ในการทำให้มวลกล้ามเนื้อแข็งแรง สร้างมวลกล้ามเนื้อนั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งมันจะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็ช่วยให้มวลกล้ามเนื้อของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น 4 ค่ะ ดื่มน้ำให้เพียงพอ เพราะเมื่อเป็นวัยทองขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน ผิวจะเหี่ยวแห้ง ผิวบาง คันได้ง่าย แล้วก็อีกอย่างก็คือช่องคลอดแห้ง เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ เพื่อไปสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวหนัง ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนัง แล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆ ช่องคลอดของเราค่ะ 1 วันนะคะ ควรดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย 2 ลิตร แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ วันละ 3 ลิตรไปเลยค่ะ เคล็ดลับในการดื่มน้ำนะคะ ทุกครั้งที่เราตื่นนอนตอนเช้านะคะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมทุกๆอย่างเลยนะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อย 500 ซีซีค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าในช่วงที่เรานอนหลับนะคะ หลายๆชั่วโมงเนี่ย 6-8 ชั่วโมงเนี่ย เราไม่ได้รับน้ำเลย แต่ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันยังมีการทำงาน ยังมีการเผาผลาญ ยังมีการผลิตของเสียนะคะ พอเราตื่นขึ้นมา มันจะมีของเสียคั่งอยู่ในร่างกาย ถ้าเราดื่มน้ำเข้าไปนะคะ น้ำเปล่าสะอาดบริสุทธิ์เนี่ย 500 ซีซี มันก็จะช่วยให้เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนดีมากขึ้น ไม่หนืด เลือดไม่หนืดนะคะ แล้วก็จะช่วยขับของเสียที่มันคั่งค้างอยู่ในร่างกายออกมาพร้อมกับปัสสาวะด้วย และอีกอย่างก็คือนะคะ ให้ดื่มน้ำระหว่างมื้ออาหาร ก่อนที่จะรับประทานอาหารนะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำก่อน 500 ซีซี ก็จะช่วยให้เราอิ่มง่ายขึ้น ไม่กินอาหารเยอะเกินไปค่ะ เพราะว่าพออายุมากขึ้น ระบบเผาผลาญมันทำงานน้อยลง ทำให้อ้วนง่าย การดื่มน้ำ 500 ซีซี ก่อนมื้ออาหาร ก็จะช่วยให้เราอิ่มง่ายขึ้น แล้วก็ยังช่วยเติมน้ำ เติมความชุ่มชื้นให้กับร่างกายด้วย 5 ค่ะ กินผักผลไม้ให้เยอะๆ แต่ต้องไม่เป็นผลไม้รสหวานนะคะ เน้นผักเยอะๆ ทานผักให้ได้ทุกมื้อ แล้วก็พยายามทานผักก่อนที่จะทานข้าว กินผักให้เยอะ กินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลงค่ะ อาหารที่มีน้ำตาลเยอะๆนะคะ อาหารเบเกอรี่ มีไขมัน อาหารทอด อาหารหวาน อาหารมันนะคะ พยายามลดลงนะคะ พยายามเลี่ยงนะคะ หันมาทานผักผลไม้เยอะๆ ได้ไฟเบอร์ ได้วิตามิน เกลือแร่ ช่วยให้ผิวเรานะคะ ชุ่มชื้น แล้วก็ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ